ชานนท์คนบ้าบอลสวัสดีครับ วิเคราะห์บอลวันนี้ประจำวันจันทร์ที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ห่างหายกันไปนานพอสมควรนะครับ เนื่องจากปิดลีกนะลีกดังทางด้านของยุโรปนะครับ หรือทั่วโลกเลยก็ว่าได้นะครับ ก็จะมีบางลีกเล็กๆที่ยังคงเตะกันอยู่ แต่ตอนนี้นะครับศึกพรีเมียร์ลีก ลาลิก้าสเปน บุนเดสลีกาหรือลีกชั้นนำทั่วโลกกลับมาเตะครั้งนะครับ วันนี้เราก็กลับมาลุยอาจจะสายไปบ้าง สองสาม วันนะครับ แล้วตอนนี้ไม่ค่อยสบายด้วยเป็นหวัดด้วยนะครับ เสียงอาจจะเป็นเปลี่ยน ดังนั้นวันนี้เดี๋ยวกลับมาลุยกันนะครับศึกฟุตบอลประจำวันจันทร์ที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้คัดกันมาอยู่ สาม คู่นะครับ ซึ่งเป็นคู่เด่นดังเลยของศึกพรีเมียร์ลีกอย่างแมนยูเจอกับวูฟแฮมป์ตันนะครับ ซึ่งเป็นศึก Monday Night นะฮะ ส่วนทางด้านของลาลิก้าสเปนจะเป็นกาดิสเจอกับอาราเบส แล้วก็แอตมาดริดเจอกับกรานาดานะครับ เดี๋ยวไปลุ้นรับชมรับฟังว่าเราจะกลับมาวิเคราะห์กันในรูปแบบไหนกันบ้างนะครับ ดังนั้นไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ เราอาจจะไปเลยนะครับ สถิติเดี๋ยวพรุ่งนี้ เราก็จะมาลงบินสรุปผลให้เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ไปลุยกันครับ คู่แรกแมนยูนะครับ เปิดบ้านพบ การมาเยือนของวูฟแฮมป์ตันนะครับ ก็ถือว่าปีนี้เนี่ยแมนยูเสริมทัพก็ ถือว่าเยอะไหมก็ไม่เยอะเหมือนกันนะครับ ส่วนวูฟก็เข้าเข้าออกๆก็หลายตำแหน่งเหมือนกัน เดี๋ยวต้องมาลุ้นมาชมกันว่าเกมในวันนี้จะออกในทางหน้ารูปแบบไหนบ้างนะครับ วันนี้แมนยูเจอกับวูฟแฮมป์ตันนะครับ อัตราการต่อรองออกมาเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยนะครับ ลูกครึ่ง นะไหลมาจากลูกควบก็ถือว่าเป็นผลดีกับแมนยูนะ ถ้าราคาไหลออกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็อัตราออสเนี่ยแมนยูเป็นต่อถึงเกือบสิบเท่าเลยทีเดียวครับ จากการเล่นในบ้านนะฮะราคาเสมอใจค่อนข้างสูง ดังนั้นเกมในวันนี้เนี่ยแมนยูมีโอกาสค่อนข้างที่จะคว้าชัยเยอะพอสมควรเลยนะฮะสูงต่ำเปิดไปที่ถึงสามลูกนะครับ วันนี้สามลูกอาจจะมียืนพื้นเลยสำหรับแมนยูก็ว่าได้นะฮะเกมแรกก็ค่อนข้างสำคัญนะครับ เรียกความมั่นใจในซีซั่นนี้นะหลังจากเตะไปแล้วสองทุกทีมเตะไปหมดแล้วนะครับ ก็ ลิเวอร์พูลก็ไม่ ไม่ได้ดีเลยนะครับเชลซีด้วยนะครับ ส่วนซิตี้ก็ยังคงเยี่ยมยอดเยี่ยมนะครับ ก็อาร์เซนอลก็ยังคง ไม่ค่อยที่จะหวือหวานะครับ ดังนั้นแมนยูก็มีโอกาสพอสมควรที่จะโชว์ลีลาวาดฝันในนัดนี้ นะครับแมนยูอันดับปีที่แล้วจบอันดับที่สามนะครับ ส่วนวูฟแฮมป์ตันจบอันดับที่สิบสอง ผลงานทั้งคู่เจอกันสิบนัดหลังสุดแมนยูชนะไปถึงหกเกมนะครับ เสมอสามแพ้แค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับ อัตราการชนะถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับในการกินราคานะ ถือว่าเจอกับวูฟแฮมป์ตันเนี่ยทำได้ดีพอสมควรเลยนะครับ ดู ยี่สิบ เกมหลังบ้างก็ยังคงเป็นแมนยูนะครับที่โชว์ฟอร์มได้ดี สิบสอง เกมนะครับ ชนะไปในการเจอกันในเดือนอ่าสิงหาคมนะครับ นัดล่าสุดต้องย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสิบเก้า เป็นแมนยูไปเยือนวูฟแฮมป์ตันเสมอ หนึ่งประตูต่อหนึ่ง นะครับ ดังนั้นในเดือนสิงหาคมเนี่ยยี่สิบ เกมหลังเนี่ยจะมีหนึ่งเกมแล้วก็สองเกมครับแมนยูไปเยือน นะนอกนั้นก็ ไม่มีเลยนะครับดังนั้นในเกมในเดือนสิงหาคมเนี่ยอาจจะไม่เฉือนกันเยอะสักเท่าไหร่นะครับจากสถิติที่ออกมาแบบนี้นะครับแต่ภาพรวมแล้วแมนยูก็ยังดีกว่าทางด้านของวูฟแฮมป์ตันอย่างชัดเจน นะครับฟอร์มของแมนยูกันบ้างนะครับหลังจากพักเบรกไปเนี่ยนะฮะก็ขยันเตะทางด้านของ ขับกระชับมิตรพอสมควรเลยเนี่ยนะล่าสุดเสมอบินเบาครับก่อนหน้านี้ชนะร้องนะครับแล้วก็ ชนะแพ้บอดดอร์ทมุนด์มานะครับก็ถือว่าเจอทีมหลักทีมใหญ่หลายทีมเลยนะอย่างเรอัลมาดริดนะครับอาร์เซนอลด้วย นะฮะลียงลีดนะครับเลือกผมผมคิดว่าแมนยูเนี่ยมองว่า ผมมองว่าเลือกทีมกระชับมิตรได้ค่อนข้างที่จะดีพอสมควรแล้วก็ทีมมีคลาสด้วยนะครับอย่างเจอร้องเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมันเหมือนกันเขาก็บางเพื่อนเพื่อนผมนะฮะบอกว่าเกือบแพ้นะฮะซึ่งร้องนำนะครับก็คือแฟนแมนยูแล้วมันก็ใจหายกันบ้างนะครับร้องขึ้นนำก่อนแต่ก็มาได้อย่างมาคัสแรดฟอร์ดนะครับแอนโทนีรวมถึงนะครับคาซิมิโร่นะครับตีคืนมาถึงสามเม็ดรวดก็ถือว่าโชว์ฟอร์มไม่ได้ขี้เร็วขี้เหร่นะแมนยูนะครับแต่ก็อาจจะมีบ้างสะดุดแต่ก็ยังแต่ก็เจอทีมใหญ่ๆนะครับเจอ เร็กแฮมเนี่ยอันตรายเหมือนกันนะฮะก็ลีกนู่นนะครับซาลัสแต่ก็ภาพรวมผมคิดว่าไม่ได้เสียหายแล้วก็ไม่ได้ย่ำแย่อะไรขนาดนั้นนะฮะส่วนวูฟแฮมป์ตันมีเกมกระชับมิตรแค่สี่เกมเท่านั้นครับเจอทางด้านของปอร์โตเชลติกลูตันทาวน์แล้วก็แรนนะครับแต่ก็ไม่แพ้เลยนะสำหรับเกมกระชับมิตรแต่อาจจะแอบว่าน้อยๆไปนิดนึงนะฮะ แมนยูเล่นราคานี้ก็ถือว่าใช้ใช้ได้นะครับจะกินไปสามเกมนะฮะนัดถัดไปแมนยูจะเจอกับสเปอร์นอตติงแฮมฟอเรสต์และอาร์เซนอลนะครับถือว่าหนักเหมือนกันแมนยูในปีนี้เนี่ยนะครับเริ่มต้นซีซั่นเนี่ยนะอาจจะไม่ค่อยที่จะสู้ดีนักเนื่องจากนะครับนักเตะเนี่ยมีการบาดเจ็บหลายตัวเลยทีเดียวนะครับดีนเฮนเดอร์สันผู้รักษาประตูนะครับตัวสำรองก็มีการบาดเจ็บนะครับแอนโทนีมาเซียลน่าจะมีการย้ายทีมนะครับทอมดิแลนนะครับโฮรุนนะฮะที่ซื้อมาจากทางด้านของ อ่า ทีมตาร์ต้านะครับก็อาจจะมีการบาดเจ็บด้วยรวมถึงไทเรลมาราเซียนะครับแผงหลังของเรานั่นเองส่วนวูฟตันไม่มีปัญหาครับเกมถัดไปของวูฟตันจะเจอไบรตันนะครับที่กำลังโดดเด่นเลยทีเดียวแล้วก็เอเวอร์ตันแล้วก็แบ็กพูลในศึกบอลถ้วย นะครับดังนั้นเกมในวันนี้ผมคิดว่าเดี๋ยวต้องไปดูในแง่ของ line up กันนิดนึงนะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ line up ของทางด้านของโอ้โหผมตั้งปลุกนาฬิกาไว้นะครับของแมนยูครับวันนี้นำทีมโดยมาคัสแรดฟอร์ดนะครับอยู่หน้าปาบูโน่เฟอร์นันเดสครับขาดไม่ได้เลยตัวนี้ครับเมสันเมาส์นะครับซื้อตัวมานะครับรวมถึงฝั่งขวาเป็นแอนโทนีครับกองกลางขาดไม่ได้เช่นเดียวกันครับคาซิเมโร่รวมถึงคริสเตียนอีริกเซนนะครับแผงหลังฝาก ความหวังไว้ที่มาร์ติเนสรวมถึงลาเฟลวารานนะครับลูกชอยืนฝั่งซ้ายครับแอรอนวานวิสก้ายืนฝั่งขวาและผู้รักษาประตูเป็นโอนาน่านะครับที่เข้ามาใหม่เหมือนกันส่วนต้นอื่นจะหมดสิทธิ์ใช้งานนะครับยังคงมีการบาดเจ็บอยู่หลายตัวเลยทีเดียวนะฮะส่วนวูฟตันนะครับมาด้วยความพร้อมเพรียงครับไม่มีใครบาดเจ็บเลยนะครับดานิเอลโพเดนนะครับตัวเก่งของผมในซีซั่นที่แล้วปีนี้ผมคิดว่าน่าจะยึดตัวหลักยาวๆเลยนะสำหรับตัวนี้นะครับแล้วก็ไม่รู้คุณฮันคุณย่านะครับยืนมายืนหน้าเป้าแทนนะครับรวมถึงเปโดเนโตนะครับแล้วก็นูเนสนี่นะครับเรมิน่ารวมถึงทางด้านของ ฮุสนะครับฮิวส์นะครับโจเซฟฮิวส์นี่นะครับรายานูรูอ่ารายานูรีนะครับแล้วก็แม็กซ์คิวแมนนะครับคริกดอสันนะครับรวมถึงเนลซีซิเมดูผู้รักษาประตูเป็นโจเซ่ซานะครับซึ่งผมคิดว่าวูฟตันก็ยังคงเล่นปักหลักเล่นแบบเดิมๆนะฮะเล่นเน้นเหนียวไว้ก่อนนะครับแต่ว่าถ้าเป็น ดานิเอลโพเดนส์ขึ้นมาเนี่ยเกมลุกอาจจะมีมิติขึ้นนิดหนึ่งนะครับส่วนแมนยูก็เป็นยังคงเป็นหน้าเดิมๆนะในในในแผงหน้านะครับบวกกับเมสันเมาส์เข้ามาแค่นั้นเองนะครับถ้ายังคงเป็นชุดนี้ดังนั้นถ้าเทียบเคียงตัวนักเตะแล้วผมคิดว่าค่อนข้างที่จะ อ่าเหลื่อมๆไปทางหน้าของแมนยูนิดนึงนะถ้าถ้าในชุดนี้นะครับก็ยังคงฝากความหวังไว้ที่บรูโน่เฟอร์นันเดสนะครับรวมถึงมาคัสแรดฟอร์ดด้วยถ้าไปยืนหน้าเป้าของเขาจริงๆเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะมีประสิทธิภาพพอสมควรครับในเกมนี้ดังนั้นในราคาที่ออกมาลูกควบแบบนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะต้องพลิกไปดูสถิติกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าทั้งคู่เจอกันในราคาลูกควบแบบนี้นัดล่าสุดแมนยูก็กินมาสองประตูต่อศูนย์เหมือนกันนะครับก็เล่นได้ดีเหมือนกันในราคาลูกควบในบ้านของแมนยูนะนะครับก่อนหน้านี้เสมอกันเมื่อปี สองพันสิบแปด นู่นเลยนะครับแล้วก็พักหลังมาอาจจะไม่มีราคาที่จะหวือหวาให้เห็นกันแบบนี้นะฮะแล้วก็ไปเยือน ห้าศูนย์ นะครับโอ้โหนะครับโหจริงๆนะครับแล้วก็ไปเยือนต่อลูกควบก็แพ้อ่าแพ้ถึงขั้นแพ้เลยทีเดียวแต่เกมนี้ได้เล่นในบ้านนัดแรกก็ค่อนข้างที่จะต้องเรียกเสียงเชียร์นะครับเรียกความมั่นใจพอสมควรนะครับราคาอาจจะไหลไปที่ลูกครึ่งแล้วฮะตอนนี้ดังนั้นสูงต่ำมันเปิดมาให้ล่อด้วยนะครับด้วยเกมแรกแบบนี้ผมคิดว่า แมนยูอาจจะมีโอกาสเยอะจริงๆนะครับล่อตาล่อใจไปแมนยูด้วยแต่ผมคิดว่า ผมไม่ได้เป็นแฟนของ วูฟตันนะแต่ผมมองว่าราคาที่มัน วิ่งมาขนาดนี้ผมคิดว่ามันอาจจะเกินหน้าเกินตาไปนิดนึงนะครับที่จริงต่อลูกควบแล้วไม่ไหลเลยเนี่ยแบบนี้ก็ยังคงน่าเล่นอยู่ผมคิดว่าถ้าวูฟแฮมตันเนี่ยยังคงรักษามาตรฐานเดิมของทีมได้เนี่ยแล้วก็ผนวกกับเกมรุกยังคงเป็นดานิเอลโพเดนหรือว่านะครับเปโดเนโตรวมถึงนะครับมิดิอุสคอนฮานี่นะครับคุณย่านั่นเองนะฮะก็น่าจะมีโอกาสนะครับในเกมนี้เนี่ยนะครับวูฟแฮมตันย้ายทีมมาเนี่ยนะครับปีนี้เนี่ยนะฮะจากแอตโกมาดริดนะครับสำหรับเมดิอุสคุนห้านะครับส่วนตัวอื่นไม่น่าจะมีปัญหาใดๆนะครับที่เข้ามาเนี่ยไม่มีปัญหาใดๆส่วนแมนยูนะครับก็ ผมคิดว่าการย้ายทีมก็ไม่ได้ที่จะหวือหวานักสักเท่าไหร่นะครับมีการทางด้านของฮูรุนแค่นั้นเองกับโอนาน่านะครับที่อาจจะ ดูดีกว่านิดนึงนะครับเมสันเมาส์ด้วยนะครับเสริมเล็กเสริมเน็ตไปนิดนึงครับดังนั้นเกมในวันนี้เนี่ยสำหรับคู่นี้ผมคิดว่าถ้าวูฟแฮมตันยังคงใช้หลักการหรือมาตรการเดิมๆผมคิดว่าไม่น่าที่จะขาดลอยนะครับดังนั้นคู่นี้เนี่ยผมมองว่าวูฟแฮมตันน่าจะต่อกรกับราคาได้ดีนะแต่ผมเชื่อว่าแมนยูก็ยังคงมีประสิทธิภาพในการเล่นในบ้านอยู่ดังนั้นแมนยูอาจจะชนะแน่แต่ผมมองว่าไม่น่าจะขาดลอยขนาดนั้นนะครับลุ้นไปที่ยืนไปที่ขาดแค่เม็ดเดียวแค่นั้นเองนะครับซึ่งโดยรวมแล้วในการอุ่นเครื่องก็ไม่ได้ที่จะหวือหวานักสักเท่าไหร่ครับดังนั้นคู่นี้ผมฝากใจไว้ที่บอลรองแล้วกันนะครับคู่แรกนะฮะ คู่ถัดไปครับคาดิสเจอกับอาราเบสนะครับซึ่งเป็นเกมแรกของทั้งคู่ด้วยนะฮะในลีกลาลิก้าสเปนนะครับดังนั้นไปดูกันวันนี้ราคาออกมาสองแง่สามง่ามนะครับเป็นบอลสามหน้าเช่นเคยครับกาดิสก็ปีที่แล้วเล่นในบ้านค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งเหมือนกันนะครับส่วนอาราเบสเลื่อนชั้นขึ้นมาครับในปีนี้นะฮะราคาก็บอกตามตรงว่ากาดิสได้เปรียบแค่เล่นในบ้านแค่นั้นเองครับสูงต่ำแค่สองลูกนะครับอาจจะกดดันพอสมควรครับสำหรับในลาลิก้าสเปนนะครับซึ่งเมื่อคืนในบาร์เซโลนาก็โอ้โหชาบี้โดนไปแดงด้วยนะครับซึ่งจบ ศูนย์ศูนย์ ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะสำหรับลีกลาลิก้าสเปนปีนี้ก็สนุกสุดมันเหมือนกันนะครับดูแล้วมันพลิกไปพลิกมาเหมือนกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปดูกันต่อไปนะครับกาดิจบอันดับที่สิบหกครับลุ้นหนีตกชั้นด้วยนะครับสำหรับปีที่แล้วส่วนอาราเบสนะครับได้เพย์ออฟ หัวตั๋วใบสุดท้ายเลื่อนชั้นขึ้นมาเหมือนกันนะครับสิบนัดหลังสุดของทั้งคู่ก็จบที่ผลเสมอซะส่วนใหญ่นะครับกินกันไม่ลงเลยนะก็ ส่วนมากจะออกทางด้านของกาดิดด้วยนะครับกาดิดพ่ายให้กับอาราเบสเนี่ยสิบนัดหลังสุดเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นเองดังนั้นไม่น่าจะมีปัญหาใดๆนะครับสำหรับเกมในบ้านวันนี้แต่จะชนะได้หรือไม่ก็อีกเรื่องนะครับราคาปกติเป็นราคาทั่วไปเลยครับที่กาดิดเนี่ยนะครับจะเปิดบ้านต่อนะครับไม่ค่อยเป็นรองทางด้านของอาราเบสสักเท่าไหร่นะครับสำหรับกาดิดนะยี่อ่าสิบสี่นัดหลังสุดก็ไม่ค่อยที่จะหวือหวาครับจบที่ผลเสมอจริงๆครับสำหรับคู่นี้นะครับในการเจอกันในเดือนสิงหาคมไม่มีเลยนะครับอืมแล้วก็ราคาเนี่ยจบที่สกอร์ต่ำค่อนข้างที่จะบ่อยด้วยนะฮะผลงานอของทางด้านของเจ้าบ้านครับกาดิดเตะกระชับมิตรมาถึงหกเกมนะครับเลือกเจอเลเช่คอโดบาลัสปามัสนะครับซึ่งเป็นทีมในลีกล่างๆทั้งหมดนะครับเจอเอสปันยอนด้วยตกชั้นไปนะครับแต่ก็ทำผลงานได้ดีนะนะครับกระชับมิตรแพ้เพียงแค่ลัสปามัสเกมเดียวเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าไม่ค่อยได้กินราคาสักเท่าไหร่นะแต่ว่าผลงานของกาดิดในปีที่แล้วเนี่ยเกมในบ้านค่อนข้างที่จะไว้ใจได้พอสมควรนะครับชนะเจ็ดเสมอหกนะครับแพ้ไปหกส่วนทางด้านของอาราเบสเกมเยือนไม่ค่อยที่จะสู้ดีนักสักเท่าไหร่ครับเก็บไปได้เพียงแค่ยี่สิบห้าแต้มเองนะครับแพ้ไปถึงแปดนัดเลยนะฮะดังนั้นเกมในวันนี้กาดิดค่อนข้างที่จะได้เปรียบเยอะพอสมควรเลยนะครับ ส่วนฟอร์มของอาราเบสเนี่ยเลือกกระชับมิตรไป ห้า เกมนะครับ เจอบูโกสนะครับทีมจากลีกล่างเช่นเดียวกันครับ รวมถึงโอซาซูน่าบาเรนเซียนะครับเตนิเฟ่ลาซิงซันตาเร่นะครับดังนั้นอาราเบสเนี่ยเลือกทีม ที่จะอุ่นเครื่องเนี่ยได้ดีกว่าซะด้วยซ้ำนะครับแล้วก็นะฮะผ่านเลบันเต้เข้ามาได้นี่ก็สุดมันเหมือนกันครับสำหรับการ ลุ้นเพย์ออฟขึ้นมานะก็สนุกจริงๆครับสำหรับเชียร์อาราเบสในในการลุ้นเพย์ออฟนะครับผมยังคงเลือกเล่นอาราเบสอยู่นะในช่วงก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็ในราคาแบบนี้ทั้งคู่สูสีกันพอสมควรครับแยกไม่ออกครับดังนั้นนะครับเกมนี้เนี่ยมีโอกาสจบเสมอดังเช่น สกอร์ที่ผ่านมาผ่านมาจริงๆนะครับกาดิจะเจอกับงานยากกับบาร์เซโลนานะครับในนัดถัดไปฮะอาเมเรียเบียเรอัลนะครับส่วนอาราเบสเจอเซบียาเกตาเฟ่ผมคิดว่าไม่หนักเท่ากาดิดนะครับกาดิดมีปัญหาอยู่ในเกมในแดนกลางในแดนหน้าด้วยนะฮะรวมถึงกองหลังด้วยส่วนทางด้านของอาราเบสนะครับซิโมนาจิเรียโนมีการบาดเจ็บนะครับซึ่งเป็นกองหน้าเป้าวันนี้นะครับใครจะมายืนกันบ้างนะครับโรเจอร์มาติเนสซันบาดอร์นะครับนี่ฮะคริสรามอสนะรูเบนอาคารัสนะครับดาวินมาซิสนะครับกอนซาโรเอสการันเต้นะครับรูเบนโซบิโนนะครับตัวนี้ย้ายมาเหมือนกันก็ตัวเก่งเหมือนกันนะสำหรับตัวนี้นะครับเดี๋ยวก็ต้องไปดูนะผมคิดว่ามันก็มีการจัดทัพต้องลองทีมใหม่พอสมควรนะครับก็ดูการเข้าย้ายเข้าย้ายออกกันบ้างนะครับว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างก็ต้องไปลุ้นกันดูนะครับส่วนอาราเบสมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับฝั่งขวายังไม่แน่ใจเลยว่าใครจะลงเล่นเหมือนกันอ้าวนะครับไปกันใหญ่เลยไปดูกันบ้างครับการย้ายทีมของทีมทางด้านของกาดิชนะครับปีนี้เนี่ยนำเข้าทางด้านของกองหน้าแล้วก็กองกลางเยอะพอสมควรเลย นะครับโยกจากลาซิโอมาหนึ่งตัวอย่างเอสกาดันเต้นะครับวันนี้นี่นะครับกอนซาโลเอสเกเลเต้ได้ยืนปักหลักเป็นตัวจริงด้วยก็ถือว่านำมาช่วยทีมแบบจริงเป็นจริงเป็นจังเลยทีเดียวนะครับส่วนตัวอื่นก็ออกไปเยอะพอสมควรครับโรซาโนออกไปนะนะครับออกไปเกตาเฟ่เหมือนกันนะฮะก็ถือว่าปรับเปลี่ยนทีมค่อนข้างที่จะหลายตำแหน่งเหมือนกันนะครับส่วนทางด้านของอาอาราเบสนะครับนำเข้ามาเนี่ยเป็นทางด้านโอ้โหนะครับดันจาก ทีมสำรองขึ้นมาก็เยอะนะครับแล้วก็จิเรียโนจากแอตเลติโกมาดริดครับกองกลางจากโซซิดาดก็มีนะครับส่วนทางด้านเรอัลมาดริดมาอยู่สองตัว นะครับเป็นบันสโคกับมารินนะครับซึ่งไม่ได้ที่จะมีชื่อมีเสียงสักเท่าไหร่นะครับเป็นทีมเล็กนะดังนั้นก็ดันกันมานะครับอาจจะมีการผสมผสานอยู่นิดนึงนะฮะคายตัวหลักคายบางตัวที่ไม่ใช้ออกไปกันบ้างนะครับดังนั้นเป็นเป็นทีมที่หมูกัดกันอยู่แล้วนะสำหรับคู่นี้ดังนั้นผมมองว่ากาดิดเนี่ยได้เล่นในบ้านก็ได้ข่มจริงๆแหละครับอ่าถ้าพูดกันตามตรงนะนะครับจะมาลุ้นทางด้านของ อาราเบสให้มัน แต่มันก็มีโอกาสจบเสมอค่อนข้างที่จะเยอะจริงๆนะครับแต่ถ้าเมื่อลุ้นถ้าเทียบเคียงกันจริงๆในในราคานะครับในราคาที่ออกมาเนี่ยนะครับเนี่ยฮะมันก็จบที่ผลเสมอจริงแต่ถ้าให้ลุ้นจริงๆครับกาดิดเล่นในบ้านก็ยังคงมีฤทธิ์พอสมควรครับเก็บไปได้ถึงยี่สิบเจ็ดแต้มนะฮะดังนั้นก็ต้องลุ้นกันดูว่าเกมนี้จะทำได้ดีหรือไม่ดังนั้นในส่วนตัวของผมในคู่นี้นะผมมองว่ากาดิดก็ยังคงได้เปรียบจริงๆครับนะฮะต้อนรับน้องใหม่ให้ดีกันหน่อยสำหรับคู่นี้ฝากใจไว้ที่กาดิดครับ คู่ถัดไปครับตาหมีนะครับแอตโกมาดริดเจอกับกรานาดานะครับกรานาดาก็เลื่อนชั้นขึ้นมาเหมือนกันนะสำหรับคู่นี้นะครับ ก็ต้องมาลุ้นมาชมกันว่า จะต่อกรกับ ความเขี้ยวของซิเมโอเน่ได้ไหมเหมือนกันนะครับสำหรับ หน้าของกรานาดานะครับก็ขึ้นขึ้นลงลงอยู่นี่นะฮะสำหรับกรานาดานะ นะครับวันนี้ก็มาดริดเปิดบ้านต่อลูกครึ่งเลยนะครับถือว่าเป็นต่อค่อนข้างที่จะช่วงตัวเยอะจริงๆนะฮะ ก็ต้องไปลุ้นกันดูว่ากรานาดาจะเอาอยู่หรือไม่สำหรับลูกแฮนดิแคปที่ออกมาแบบนี้นะครับเป็นต่อโอ้โหนะครับ เจ็ดแปด เท่าเลยทีเดียวนะครับราคาเสมอจ่ายถึง สี่จุดแปด ดังนั้นแอตโกมาดริดมีโอกาสคว้าชัยสูงจริงๆครับในเกมนี้สูงต่ำไปที่สองลูกครึ่งครบสามนะครับไปลุ้นเม็ดสามกันเลยเม็ดสามแค่จ่ายแค่ครึ่งนะครับดังนั้นมีโอกาสจบทั้งต่อแล้วก็สูงด้วยนะครับแอตโกมาดริดในซีซั่นที่แล้วเกมในบ้านค่อนข้างที่จะโอ้โหงดงามเลยนะครับจบอันดับที่สามด้วยชนะไปถึงสิบสามเกมครับเสมอสามแพ้ไปสามเกมเท่านั้น นะส่วนกานาดานะครับอ่า เป็นแชมป์ลีกล่างนะครับขึ้นมาโดยอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับก็ถือว่าโชว์ผลงานได้ดีในบ้านไม่แพ้เลยนะครับสำหรับปีที่แล้วนะแต่ว่าเกมเยือนค่อนข้างที่จะห่วยแตกจริงๆนะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นมองเป็นแบบนี้นะครับมองแบบผิวเผินแบบนี้จริงๆแล้วตาหมีดีกว่าอย่างชัดเจนจริงๆนะครับสิบนัดหลังสุดที่เจอกันครับตาหมีชนะไปถึงเจ็ดนะครับเสมอสองแพ้เป็นแค่เกมเดียวเท่านั้นแล้วก็กินราคาไปถึงห้าเกม นะครับแล้วก็มีเจ้าอยู่หนึ่งเกมเสียไปสี่ดังนั้นตาหมีก็ยังคงโอ้โหนะครับ หกหนึ่ง อะนะมันก็ยังคงเหลื่อมจริงๆนะครับต่อราคาแบบนี้ตลอดเลยนะครับลูกครึ่งสองลูกประมาณนี้นะครับจะต่อน้อยๆก็แค่เกมเยือนเท่านั้นนะครับถ้าตาหมีเล่นในบ้านสิบนัดหลังสุดไม่แพ้เลยนะครับแล้วก็กินราคาค่อนข้างที่จะเยอะด้วยนะครับต่อลูกครึ่งแบบนี้เนี่ยชนะไปถึง สามศูนย์ นะครับในปี สองพันสิบหก นะส่วนในนัดล่าสุดนะครับเสมอ ศูนย์ศูนย์ ก็เจ้าไปก็หืดจับเหมือนกันต้องย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง นะครับปีที่แล้วเดือนอ่า นะครับเมษายนปีที่แล้วก็ นะครับลีกนู่นเลยนะครับก่อนปิดฤดูกาลนู่นเลย นะ ดังนั้นก็ต้องมาลุ้นกันดูว่าเกมนี้เนี่ยแอตโกมาดริดจะทำได้ดีหรือไม่นะฮะส่วนกานาดาผมคิดว่า นะครับเลื่อนชั้นขึ้นมาแบบนี้ก็ยังคงต้องมีดีกันบ้างนะครับแต่ว่า ในเดือนแปดนี่ไม่เคยเจอกันเลยนะครับไปดูยี่สิบนัดกันบ้างนะฮะ เดือนสิงหาคมสิงหาคมไม่ค่อยได้เจอกันเลยนะครับสำหรับเดือนนี้ถ้าเทียบเคียงใกล้สุดก็ยังคงเป็นกันยายนนะครับแอตโกมาดริดกันนำไปถึงหกประตูต่อหนึ่งนะครับ แอตโกมาดริดนะครับไปเช็คฟอร์มกันหน่อยสี่นัดหลังสุดเป็นเกมกระชับมิตรนะครับเอาชนะแมนซิตี้มาได้ด้วยนะครับเสมอเซบียาโซซิดาดแล้วก็เกาหลีนะครับเลือกทีมได้ดีพอสมควรนะครับแล้วก็ไม่ ไม่ไม่เทอะทะด้วยผมมองว่าแบบนั้นนะครับไม่ไม่ไปกระชับมิตรพร่ำเพรื่อนะนะครับซิเมโอนี่ก็ค่อนข้างเขี้ยวพอสมควรนะครับส่วนทางด้านของกานาดาครับเลือกกระชับมิตรอยู่ห้าเกมครับเจอทางด้านของ แอล จี Dido นะฮะ โอ้โหนะครับซาลูเกโนเอโอเชวดานะครับ เอตาเฟ่แอเมเรียผมคิดว่าเจอกับบอลเล็กๆทั้งหมดมันวัดอะไรกันไม่ได้อยู่ดีนะฮะถึงผลงานจะดีอย่างนี้ก็ช่างนะครับแต่ในสนามก็อาจจะอีกเรื่องก็ได้นะผมมองว่าแบบนั้นนะครับในราคาลูกครึ่งแบบนี้ตาหมีทำได้ดีด้วยครับจากซีซั่นที่แล้วนะฮะโอ้โหชัดเจนนะครับแต่ว่าจะมีปัญหาเมมฟิสเดฟายบาดเจ็บนะครับโอ้โหมาคอสโรนเต้ด้วยนะครับ ส่วนตัวอื่นต้องไปดูกันนะครับอักเซลวิเซลนะครับโดนแบนไปนะ นะครับเกมในวันนี้กานาดานะฮะจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับหน้าเป้ายังหายไปตัวหนึ่งนะฮะส่วนแอตโกมาดริดอาจจะชัดเจนกว่านะครับคริสมันยืนหน้าเป้าครับโมราต้าครับประจำการตัวที่เดิมเลยนะครับมาคอสยอเรนเต้นะฮะอาจจะมีการบาดเจ็บในส่วนของกล้ามเนื้อหรือเปล่านะครับก็ต้องมาดูว่าจะเข็นลงได้หรือไม่นะฮะแล้วก็โรดิโกเดปอครับตัวนี้ขาดไม่ได้เหมือนกันครับโกเก้ฮะโทมัสเรอร์มานะครับยานิกการาสโกนะครับขาดไม่ได้ตัวหลักครับตัวนี้นะครับแล้วก็เอโมโซนะครับสเตฟานซาวิสนะครับแล้วก็โชยนชูนะโอ้ยกายย้ายมาอยู่นี่ นะครับแล้วก็ยานโอบักนะครับดังนั้นผมว่าความพร้อมเนี่ยแอตโกมาดริดพร้อมมากกว่าอยู่แล้วนะครับเล่นในแดนกลางหน้าถึงห้าตัวแบบนี้บุกกระหน่ำอย่างแน่นอนนะครับส่วนกานาดานะฮะไม่ค่อยรู้จักใครเลยครับอูซูนี่นะครับโคเซ่กาเยสคอนนะฮะแล้วก็เครัตกัมเบ้านะครับออสการ์เมเรนโดนะครับยานโบดิเซ่นะฮะก็เรียนตามตรงว่าก็เหนื่อยมั่งบ้างนะฮะสำหรับในฤดูกาลนี้นะครับไปดูการย้ายเข้าย้ายออกกันบ้างครับสำหรับตาหมีนะครับปล่อยใครเข้าปล่อยใครออกนะครับกริสมันนะครับปล่อยตัวมาแล้วครับสำหรับบาร์เซโลนา นะครับคาร์ลอสมาตินฮะ เซลตาบิโก้ได้ฮาเวียร์การันมาครับโชชูจากเลสเตอร์นะฮะย้ายก็มาอยู่นี่นะฮะ แล้วก็แบ็คขวาโอ้โหอัสเปริซิกเกต้านะครับแต่อาจจะไม่ได้ใช้งานอยู่แล้วนะครับสำหรับเกมนี้นะก็ยังคงมีทางด้านของนะครับโชยอนชูเนี่ยมาทับกันอยู่นะฮะตอนนี้ นะครับก็ได้นะก็ไม่ถือว่าไม่น่าเกลียดนะครับไม่ดูกันห้านะครับย้ายไปกับ วูฟแฮมตันนะครับส่วนตัวอื่นนะครับซาราเบียนะฮะย้ายไปเอสโกซานรุย นะครับก็ไม่ถือว่าเสียไปเยอะนะครับก็จิเรโน่ย้ายไปนะครับรับคมกับอาราเบสเมื่อกี้นะครับที่เราคุยกันไปนะครับส่วนกานาดาครับการย้ายทีมเนี่ยนะฮะไม่ได้นำเข้าใครเยอะเลยนะครับก็เป็นทางด้านของอไม่มีเลยนะนะครับเอลเช่นะครับโรม่า ก็ไม่มีตัวเด่นตัวดังอะไรเยอะเดี๋ยวต้องมาลุ้นพื้นที่ในสนามมากกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับดังนั้นเกมในวันนี้ผมคิดว่าตัวนักเตะเนี่ยแอตโกมาดริดอยู่เหนือกูหลายขุมกำลังเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ในราคาที่ออกมาแบบนี้เนี่ยผมคิดว่า มันเป็นบอลหน้าเดียวจริงๆนะเลือกเชียร์ทางด้านของกานาดาก็ไม่ลงจริงๆนะฮะอยู่ที่ว่าแอตโกมาดริดจะซ้อมเท้าได้ดีแค่ไหนกันนั่นเองผมมองว่าขนาดนั้นเลยนะครับกานาดาก็เหมือนชาเก้อีกทีมหนึ่งนะนะครับขึ้นมาก็ดีลงไปก็ ลงไปก็ดีนะครับขึ้นมาก็ไม่หวือหวานั่นเช่นเคยดังนั้นวันนี้มันเป็นบอลหน้าเดียวจริงๆครับไปลุ้นเม็ดสองกับทางด้านของแอตโกมาดริดมันน่าจะ เหนือกว่านะครับตาหมีก็ยังคงมีเขี้ยวเล็บที่แข็งแกร่งอยู่ดีนะครับเห็นอย่างนั้นอย่างนี้ก็ เหนียวจริงๆฮะสำหรับทีมนี้นะครับดังนั้นฟันธงไว้ที่เจ้าบ้านแล้วกันนะครับ สามตัวนะฮะที่เลือกกันมาวันนี้นะครับหวังว่าจะถูกถูกใจทุกท่านเช่นเคยนะครับผมคิดว่าวูฟต่อกรได้ดีฮะกาดิดลุ้นชนะในบ้านนะครับ อย่างแย่ก็ไม่แพ้ นะฮะแล้วก็แอตโตมาดริดไปลุ้นเม็ดสองแล้วกันนะครับสามตัวชัวร์แน่วันนี้กับชานนท์คนบ้าบอลหวังว่าจะอุกอกถูกอกถูกใจทุกท่านนะครับกับการกลับมาของผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับหรือว่าใครอยากได้ตัวไหนเพิ่มเติมก็ฝากคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับเราหวังว่าจะถูกอกถูกใจทุกท่านแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ร่ำๆรวยๆเฮงๆเช่นเคยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาสรุปผลกันนะครับสวัสดีครับผม